อยู่อย่างนี้นะ2 วัน ก็คืออย่างนี้เลยนะคะ
อืม
จิ้มลงอย่างนี้เลย
โอ
จ้าการตลาดของพี่แดงนี่บอกนี่แหละพี่แดงถึงบอกว่าผักปลอดสารเราไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องพูดมากมันเจ็บคอเพิ่นว่าเฮาบ่มีเงินทองสิไปแบ่งปันพี่น้องดอกค่ะแต่เราแบ่งปันความรู้พี่แดงว่านี่แหละได้บุญที่สุด
้
เฮายึดแนวทางพ่อหลวงเฮามาใส่ ปรับใส่ในชีวิตเฮามันสร้างรายได้ให้เฮาอย่างใหญ่หลวงเลยค่ะเป็นกำไรชีวิตพี่แดงว่าตายไปก็บ่เสียดายชีวิตแล้วค่ะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องนี่เด้อวันนี้พี่แดงสิพามาเบิ่งการเพาะ ต้นกล้าตระกูลสลัดจ้าตัวนี้จะเป็นดินเพาะนะคะเป็นดิน เพาะก็เอิ่นดินเพาะพริกมอด ดินอันอื่นเพาะบ่ได้นะคะดินปลูกทั่วไปใช้ไม่ได้เพราะว่าดินเพาะพริกมอดนี่เขาจะขาเสื่อมาแล้วสามารถเพาะเมล็ดจังเสียเกิดทุกเมล็ดเลยค่ะตัวนี้ต้นพันธุ์เมล็ดพันธุ์ของเราเฮาเอามาเฮาสั่งมา จากสระบุรีจ้ะที่ฟาร์มที่มาตรฐานโดยเฉพาะเลยนะคะทางเฟซทางไลน์ทางอะไรก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อว่าจำเป็นว่าต้องสั่งหม่องเดียวนะคะพี่น้อง search หาผักอันนั้นสั่งได้จ้าตัวนี้จะเป็น Green Oak Red Oak นะคะที่เฮาเฮ็ดตอนนี้ผักตระกูลนี่จะขายดีตัวนั้นก็จะเป็น cos นะคะต้นเขียวๆใบยาวๆค่ะเป็น cos ค่ะ Green cos Green cos จะเป็นสีเขียวค่ะตัวนี้ Red cos นะจ๊ะ Red cos จ้ะ ตัวนี้ Green Oak จ้า Green Oak อยู่นี่นะจ๊ะ จ้ะ ตัวนี้ Red Oak นี่ค่ะ Red Oak นะคะใบยางๆนี่จะเป็น Red Oak จ้ะตัวนี้ก็คือ อายุของ ผักสลัดที่เขากาใส่ถาดหลุมจะอยู่ในถาดหลุมเขาประมาณ10 มื้อ 10 มื้อถึงจะพร้อมลงแปลงดินนะจ๊ะ จะอยู่ในกระถางที่เราเพาะแบบนี้นะคะอยู่อย่างนี้นะ2 วัน
อืม2มื้อ
2 มื้อจ้ะ2 มื้ออยู่นี่2 มื้อแล้วเฮาก็เอามาลงถาดหลุมจังซี่10 มื้อ
ค่ะ
ค่ะเหลือหั่นก็คืออายุอยู่ในแปลงดิน ทั้งหมดรวมแล้วให้ได้45 วัน
45 มื้อ
พร้อมขายจ้ะ
ขายเลย
แม่นค่ะพร้อมปลูกพร้อมขายได้เลยนะคะ อายุ45 วัน
ค่ะ
การเพาะการใส่อันผักเฮ้าเนี่ยนะคะ แบบต้นได้2 ใบจังซี่นะคะ ต้นกลางเฮ้าได้2 ใบเนาะ ได้2 ใบแล้ว เฮาก็ใส่ขี้ดินพริกมอนเนี่ยค่ะในถาดหลุม ใส่จังสีเลยค่ะในถาดหลุมใส่แบบนี้เลยนะคะพี่น้อง แล้วเฮาก็ถอนต้นน้อยจังสีเลยเนี่ยค่ะ
โอ้ดึงออกจั่งซี้เลย
ดึงจังสีเลยจ้ะดึงจังสีเลย
โอ้
ดึงแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ไม้อันนี้คือไม้เสียบลูกชิ้น
ไม้เสียบลูกชิ้น
ใช้ประโยชน์ได้ก็คืออย่างนี้เลยนะคะจิ้มลงอย่างนี้เลย
โอ
จ้าจิ้มลงแบบนี้เลย
้ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อืม
นี่ถอนออกมานี่มือเบาๆแนวอย่ามือหนานะอย่ามือหนักนะ <laughs> จังสีนะคะแบบนี้เลย
ค่ะ
เฮาใส่จังสีแล้วเฮาก็หดน้ำ
อืม
เช้าแลงเพิ่นเบิ่งอย่าให้ใยดินแห้งแต่ดินแห้งเพิ่นจะเหี่ยวทันทีเพิ่นต้นน้อยอยู่มด ชอบมาก
อืมหมดมากมากหลาย
มดแดงไฟนี่ค่ะ
โอ
จะขึ้นมากัดต้นอ่อนเฮาเพราะว่ามันหอม
้ อืม
มันจะกัดขึ้นมากัดต้นอ่อนเฮาเลยท่านกัดเครื่องต้นอ่อนก็คือเบิดเลยบ่เกิดอีกแล้ว
โอ
จ้า
้
นี่พี่แดงถึงเฮ็ดห่านจังสีนะคะเอามาไว้ในกระท่อมที่มีโฮมแน่ ให้มีโฮมให้เพิ่นน้ำยามมื้อเช้าแดดสิส่องยามมื้อแลงแดดสิส่องให้มีถืกแดดนำ ท่านผักบ่ถืกแดดเลยผักมันจะยืดต้น
อื
จ้าผักมันจะยืด
ม
เฮาผักพวกนี้เฮาบ่ให้ยืดบ่ให้ต้นมันยืดนะจ้ะเพิ่นต้องถืกแดดนำแดดแต่ไม่ใช่ว่าแดดแรงตอนกลางวันอย่างนี้แดดจ้าๆอย่างนี้ก็ไม่ได้เพิ่นจะเหี่ยว จ้ะเพราะว่าเพิ่นอาศัยอยู่น้ำดินพริกมอดมันหลุมหน่อยๆเนาะ ให้มีห่มนะคะ แบบนี้นะคะช่วงเช้าก็จะมีแดดส่องมาช่วงเช้าแดดจะไม่แรงช่วงแรงแดดก็สิส่องมาสินะคะให้เพิ่นถือแดดสองช่วงช่วงเช้ากับช่วงแรงช่วงเที่ยงถือบ่ได้เพราะว่าเพิ่นจะเหี่ยวลงเลย
อืม ค่ะ โอ้
ค่ะเฮาก็หดน้ำเช้าแรงเฮาก็เบิ่งของเฮาเนี่ยค่ะ
อืม อ่ะ
พี่แดงก็สิใส่น้ำหมัก วิธีเพาะเมล็ดเนาะ เอาขึ้นโชว์ได้บ่
ได้
ค่ะพี่แดงใส่น้ำหมักของเฮาคือเป็นกลุ่มของเฮากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกื้อกูลเฮาจะใส่น้ำหมักตัวนี้ตั้งแต่เริ่มแช่เมล็ด แช่เมล็ดพันธุ์ที่เราเอามาแล้วเมล็ดพันธุ์เราก็จะใส่ใน ตู้เย็นไว้
อืม
เฮาได้มาแล้วเฮาจะไว้ระเคราคาไว้ทั่วไปนะคะเมล็ดพันธุ์ที่เราสั่งมาซื้อมาจากไหนก็ช่างเมล็ดพันธุ์ทุกอย่างให้ใส่ตรงประตู ตู้เย็น
โอ้บ่ค่ะ
จะฝาปิดเปิดนะจะมองฝาปิดเปิดของตู้เย็น
โอ้เก็บข้างนอกบ่ได้
เก็บข้างนอกบ่ได้เมล็ดพันธุ์เฮาต้องเก็บข้างสันเฮาเปิดแล้วเฮาต้องเก็บข้างสันเด้อ
โอ้ความรู้ใหม่เลยเด้อค่ะนี่
จ้ะ แม่นค่ะเพราะสั้นเจ้าไปเพาะจังไดก็บ่เกิดนะ
โอ
เพราะว่ามันมาอยู่ข้างน้อกแล้วจักเพิ่นถือแดดถือฮ้อนจักเพิ่นถือหยังแน่นออากาศภายนอกเพิ่นจะบ่เกิดให้เฮานะคะเฮาก็เอามาเฮาก็มาใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะใส่ตรงฝาประตูเปิดปิดออกนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ช่องผักช่องล่าง คือตู้ที่เราใส่เมล็ดพันธุ์นี่จะของพี่แดงนี่สิแยกต่างหากเลยตู้ใส่แนวกินต่างหากตู้ใส่เมล็ดผักของพี่แดงต่างหาก
อืม โอ้ปานนั้น
แม่นค่ะเฮาเฮ็ดสวนเฮาต้องฮู้หม่องนี้เด้อสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดเลยปัจจัยหลักเลยกับการเพาะ เฮาต้องใส่จังสันนะคะ
อืมค่ะ
แล้วพี่แดงเฮ็ดจังไดต้นกล้าพี่แดงคืองามมันคือออกตลอดออกทุกเม็ด พี่แดงสิแซ่เอามาห่อผ้าเศษผ้าเฮา
โอ
เศษผ้าอันใด้ก็ได้เฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อผ้าขาวเด้อค่ะเศษผ้าเฮาจีกนี่ล่ะเสื้อผ้าลูกเก่าๆเฮาจีกออกนี่ค่ะ
ค่ะ
อันตัวนี้คือพี่แดงบ่ทันเอาไปซักเพื่อเฮาเพาะแล้วเฮาก็เอาไปซักตากไว้เฮาก็บ่ห่อใหม่ได้
ค่ะ โอ
พี่แดงก็สิห่อเมล็ดพันธุ์ห่อใส่นี่เฮาก็มัดหนังยาง
้ ค่ะ
มัดหนังยางไว้เฮาก็แช่เฮานี่ล่ะเฮาสิใส่น้ำหมักของเฮาเนี่ยค่ะผสมกับน้ำ เฮาก็สิแช่ไว้2
อืม
ชั่วโมง
โอ้บ่แม่นข้ามคืนคือในคลิปที่เห็นนั่นบ่ค่ะ
บ่ข้ามคืนค่ะ
โอ
ข้ามคืนเอาแม่นเขาลงมือบ่น้อ
้
<laughs>
<laughs> มันสิงอกอยู่ในอันผ้า
มันสิงอกอยู่ข้าผ่าเด้แล้วล่ะเฮาแช่แล้วเฮาก็มัดหนังยางไว้นะคะมัดหนังยางบ่ให้ผักมันเหี่ยออกเนาะค่ะเนาะเฮาก็แช่น้ำไว้
อืม ค่ะ โอ
แช่น้ำไว้สัก2
้
ชั่วโมงตอนเฮาลงหรือหยังก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็บ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าให้พอคืนเถาะอย่าให้ข้ามมือเถาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
บัดนี้เราต้องใส่หลายบ่ค่ะอัน
น้ำมักฝาหนึ่งบ่น้ำมักฝาหนึ่งต่อน้ำถังหน่อยนี่
น้ำ ค่ะ
จ้ะน้ำมักเฮาฝาหนึ่งนี่ต่อน้ำถังซ้ำนี่เฮาแช่เมล็ดผักเฮาได้บัดนี้เฮาแช่แล้วน้ำอย่าเอาถิ่มเพราะว่าน้ำหมักมันเป็น
อืม ค่ะ
อันนี้เฮาเนาะมันเป็นน้ำหมักเฮาก็เอาน้ำหมักนี่เฮามาหดหมวดพ่นติดต้นใหญ่แล้ว
ค่ะ โอ้ใส่ได้หลายตัว
แม่นได้หลายต่อเฮาบ่มีอันถิ่มเลยค่ะ
โอ้สุดยอด
นี่แหละคือเป็นหยังผักพี่แดงจังคอยงามต้นใหญ่แล้วพี่แดงก็เอาต้นนี้ล่ะค่ะผสมหดที่พี่แดงว่าต้องน้ำหมักของพี่แดงเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ
อืม
ของกลุ่มของพี่แดงเฮ็ดต้นนี้ก็เป็นงานวิจัยนะคะ
ค่ะพี่น้องคะหลักฐานคาตาเด้อค่ะเบิ่งเอาเองเด้อค่ะเด้อ
นี่ <laughs> พี่แดงบ่มีตัวค่ะบอกพี่น้องเบิดว่าเขาเฮ็ดแบบใด จ้ะเป็นหยังมันจังค่อยงามการตลาดของพี่แดงนี่บอกนี่แหละพี่แดงถึงบอกว่าผักปลอดสารเราไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องพูดมากมันเจ็บคอเพิ่นว่า
อืมค่ะ
บ่ต้องเว้าหยังหลายเลยค่ะ เพิ่นเห็นแค่ขี้ดินติดหากมันที่เฮาปลูกเพิ่นก็ฮู้แล้วค่ะว่าผักแถวปลอดสารแท้ เพราะว่าผักมันจะต่างกันกับผักที่เพิ่นปลูกน้ำเนาะผักไฮโดรปลูกน้ำผักของเราคือปลูกดิน ลูกค้าจะถามเลยว่าปลูกผักปลูกดินบ่ผักปลูกดินสำหรับคนที่เขาหักสุขภาพเขาจะฮู้ทันทีเลยค่ะ เฮาก็มีใบมาตรฐาน GAP ให้ลูกค้าเฮาเบิ่งเลยค่ะแล้วพื้นที่ของเฮานี่ก็เป็นอินทรีย์6ไร่เฮาเข้ากลุ่มอินทรีย์นะจ๊ะ ตัวนี้คือมันจะขายความเป็นความปลอดสารของมันเอง สวนเฮานี่คือเฮ็ดปลอดสารมานี่ปีที่17พี่น้องเฮาสิฮู้เลยว่าเฮาก่อเฮาเกิดเฮาเฮ็ดแบบใดตั้งแต่เฮาเริ่มเฮ็ดมานะจ๊ะเฮาเฮ็ดปลอดสารตลอดเพราะว่าแนวทางพ่อหลวงเฮานี่ สอนให้เฮาเฮ็ดสอนให้เฮาฮู้เหลือจากเฮา ขายเฮาก็ได้กินนำ ลูกเต้าเฮาก็ได้กินเฮาได้กินปลอดสารวันนี้เฮาเฮ็ดปลอดสารไปขายพี่น้องเฮาพี่น้องเฮาสุขภาพดีเฮาก็ได้บุญ จ้ะมองนี่ล่ะคือแนวทางของเฮาเลยเฮายึดแนวทางพ่อหลวงเฮามาใส่ ปรับใส่ในชีวิตเฮามันสร้างรายได้ให้เฮาอย่างใหญ่หลวงเลยค่ะเป็นกำไรชีวิตพี่แดงว่าตายไปก็บ่เสียดายชีวิตแล้วค่ะ <laughs> เฮ็ดมองนี่ให้ความรู้พี่น้อง บุญค่ะบุญหนุนนำ จ้ะคนมีบุญจะ มันจะมีเคมีมันจะจูนเข้ามาหากันโดยอัตโนมัติเด้ค่ะท่านพี่แดงเรียนจบปริญญาตรีด้านสัตวศาสตร์ปวสพี่แดงจบคณะเกษตรศาสตร์จ้ะพี่เรียนม.3 ก็กศน.ม.6 พี่แดงก็เรียนกศน.
พี่แดงเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ หลายปีค่ะพี่น้องพ่อเศร้าปีพุ่นละตั้งแต่วัยรุ่นเฮ็ดงานเก็บเงิน แล้วก็เบิ่งแนวทางพ่อหลวงเฮาเนี่ยค่ะ พ่อหลวงเฮ็ดหยังเพิ่นไปหม่องใดเบิ่งเพิ่นเบิดบัดนี้โอ้เฮ็ดจังใดสิได้เฮ็ดคือเพิ่นว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะเฮ็ดจังใดอ่านโจทย์เพิ่นบ่ออกดอกค่ะแต่ก็คิดเอามาคิดเอามาปรับใส่ลองมาเฮ็ดเบิ่งก็ไปศึกษาเรียนรู้หลายๆหม่องเกี่ยวกับด้านนี่ล่ะค่ะด้านเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเพิ่นเปิดศูนย์เรียนรู้หลายหม่องแห่งให้เรียนฟรี หม่องหันล่ะพี่แดงไปเรียนไปเอาความรู้หม่องหัน แล้วก็มาเรียนสายตรงก็คือจบสัตวศาสตร์นี่ล่ะค่ะ พี่แดงไปเฮ็ดงานอยู่ค่ะเฮ็ดงานปศุสัตว์ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ปศุสัตว์เฮ็ดอยู่3 ปีพี่น้องมันไม่ใช่ตัวเรา เฮาอยากเฮ็ดหม่องนี้เฮาฮักการเกษตร เฮาฮักสิสร้างเฮาเฮ็ดฮักสิตามรอยพ่อหลวงพี่แดงปฏิภาณในตอนหนาพ่อหลวงตอนเพิ่นสิ้นนะจ๊ะ พี่แดงว่าพี่แดงจะ ถ่ายทอดความรู้ที่มีนี่ล่ะ เพื่อเป็นบุญเพื่อถวายให้เพิ่นสิ้นไปแล้วเฮาก็สิถวายบ่งนี้ให้เพิ่นนะคะเฮ็ดความดีโดยการเฮาบ่มีเงินทองสิไปแบ่งปันพี่น้องดอกค่ะแต่เราแบ่งปันความรู้พี่แดงว่านี่แหละได้บุญที่สุด พี่แดงเรียนมาเพื่อหยังเรียนมาเพื่อให้มาปรับเปลี่ยนปรับใช้บ่จำเป็นว่าเฮาสิไปเฮ็ดในงานหลวงราชการทั่วไปหม่องนี่เฮาก็สามารถสร้างประโยชน์สร้างความรู้สร้างเขาเอิ้นหยังกำไรชีวิตของเฮานะคะสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติได้ค่ะ
สุดยอดแน่งตื้นตันเลยค่ะพี่แดงค่ะ
<laughs>
เอาพี่แดงคะถ้ามีคนสนใจเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อยากเข้ามาเรียนรู้นำพี่แดงนะคะ
ค่ะ
บ่ว่าเรื่องหยังก็ตามแต่ที่อยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะมีค่าใช้จ่ายบ่ค่ะพี่แบบว่ามาขอเรียนนำจังซี่นะคะ
ค่ะท่านพี่น้องเขามาศึกษาเรียนรู้บ่มีค่าใช้จ่ายเด้ค่ะพี่น้อง มาโลดค่ะมาเบิงแนวทางเขาเป็นจังไดเฮาเฮ็ดแบบใดมาสอบถามเฮาอยากรู้อยากเห็นอยากเฮ็ดค่ะเฮาบ่มีค่าใช้จ่ายนะคะแต่ว่าท่านพี่น้องมาเป็นหมู่คณะหรือมีงบหลวงหยังมามันก็ต้องมีค่าสถานที่ค่า อบรม
ค่ะ
ฉันมาจัดอบรมนะจ๊ะ
ค่ะตรงนั้นก็ปกติ
ค่าข้าวค่าน้ำแค่นั้นค่ะบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง
ค่ะตรงนั้นก็ปกติเนาะค่ะเนาะพี่เนาะ
ปกติค่ะแม่น
ค่ะพี่แดงคะมื้อนี้ฝากช่องทางการติดต่อแหน่ได้บ่จ้ะ
ค่ะช่องทางการติดต่อของพี่แดงเนาะกับเบอร์โทรนะจ้าเบอร์โทร 0895223182 ค่ะ ทาง เฟซบุ๊กเนาะธัญลินเหตุผลค่ะทางเพจกับเพจสวนเห็ดไอดินทาง YouTube กับ YouTube สวนเห็ดไอดินนะจ้าช่องหน่อยๆกำลังให้ความรู้พี่น้องหลายๆอย่างจ้า
ค่ะ
ค่ะ
พี่แดงคะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะในการให้ความรู้ในการเพาะสลัดตั้งแต่เริ่มต้นจนได้ขายเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่แดง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ